เอาละครับผมสวัสดีทุกคนนะครับผมอยู่กับผมบี Banpratou นะครับผมวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปนครนายกนะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับเราจะพาเหล่าเพื่อนๆและ CEO ของเราเนี่ยไปซื้อคอมกันนั่นเองนะครับซึ่งขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ดองและคลิปที่ใหม่สดๆมากๆเลยนะครับผมหลายคนในดิสเนี่ยมักจะชอบบอกผมว่าพี่บีครับคลิปดองกับพี่เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ผมจะลงทั้งคลิปดอง และก็ไม่ดองให้มาจับมารวมในคลิปเดียวกันเลยนะครับผมยังไงก็รับชมกันให้สนุกนะครับผม และแล้วนะครับผมเราก็มาถึงสถานที่ที่เรียกว่า ihavecpu ที่นครนายกเรียบร้อยแล้วนะครับผมคือแบบว่ากะมาปุ๊บแล้วก็แบบรับคอมอย่างสบายใจอะไรอย่างนี้ครับแต่มันก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะครับทุกคนก็คือคลิปดองนี้นะครับผม CEO ของเราเนี่ยได้ทำการสั่งซื้อคอมไปตั้งแต่วันศุกร์แล้วนะครับแล้วก็บอกว่าจะมารับคอมวันอาทิตย์ด้วยแต่พอเราไปถึงจริงๆแล้วเนี่ยพนักงานที่นั่นเขาบอกว่าน้องครับยังไม่ได้ประกอบคอมให้เลยนะครับผมพวกเราก็แบบเอ้าโดยเฉพาะหน้า CEO นี่แบบ
สวัสดีครับทุกคนครับเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์คนที่มากับเราหน่อยนะฮะก็คือ CEO นุ้ยนั่นเองนะครับผม
ขอแถลงการแป๊บหนึ่งต้องขอบอกไปก่อนนะครับผมว่า YouTube ช่องเรา Banpratou หรือ Discord ออโตนิกนะครับ CEO มีคนเดียวนะครับผมก็คือ J หรือที่เรียกกันว่าออโตนิกนะครับผมส่วนไอเชียนี่นะครับผมระดับเท่าผมแล้วก็คือขี้ข้า CEO แหละภูมิใจไปวะเนี่ยเพราะฉะนั้นนะครับผม CEO มีเพียง ไอเชียนี่คนเดียว
อยากทราบว่ารู้สึกยังไงไหมครับกับการมาครั้งนี้ฮะนุ้ยฮะรู้สึกไงเพื่อนฮะ
เออ
แบบมาแล้วก็แบบต้องมานั่งรอนะเพื่อนคิดว่าไง
กูไม่ได้สั่ง
มึงไม่ได้สั่งแต่ CEO เราสั่งไง
เออ ใช่ CEO คนนู้นน่ะสั่ง
CEO เราสั่งไง
ส่วนกูอะมาเป็นเพื่อน
ใช่คือเรามาเป็นเพื่อนใช่ไหม
แล้วกูมาใหม่
เรามาเป็นเพื่อนไงมาเป็นเพื่อนไงแต่ก็ไม่รู้สึกอะไรใช่ไหม
เออก็ไม่รู้สึกอะไร
ไม่รู้สึกอะไรใช่ไหม
แต่กับ ไอ้เหี้ยกูไม่เข้าใจรู้สึกอะไรไอ้คนสั่งอ่ะไอ้คนสั่งอ่ะ <laughs> ต้องถามคนสั่ง
มันต้องถามคนสั่ง CEO ครับรู้สึกยังไงบ้างครับ เจ็บใจ เสียเวลา สั่งออนไลน์ดีกว่า นึกว่าแบบว่ามาได้แล้วคือจะได้ของเลยนะแต่คือมันไม่ใช่อย่างนั้นนะเราต้องรอนะคือสองของเนี่ยคือสั่งตั้งแต่วันศุกร์แต่คือนึกว่ามาปุ๊บแล้วจะได้ภายในวันอาทิตย์เลยแต่ก็ไม่ได้นะก็เลยต้องรอเสียเวลามากนะทุกคนฮะแต่ก็ไม่เป็นไรเราให้เวลาเขาถึงแค่บ่ายโมงนะครับตอนนี้กี่โมงแล้วตอนนี้กี่โมงแล้วพวกเราตอนนี้กี่โมงแล้ว
เที่ยง23
ตอนนี้เที่ยง 23นะครับทุกคนฮะก็คือเราจะให้เวลาแค่บ่ายโมงนะครับถ้าของไม่เสร็จ เราก็จะกลับเลยนะครับเพราะเองเราก็ไม่ได้มีเวลามากขนาดนั้นนะครับทุกคนฮะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลอ้าว
ฮัลโหล
ตัดบทกู
นั่นแหละครับก็อย่างที่บอกไปก็คือเราจะให้เวลาก็ถึงบ่ายโมงนะครับผมถ้าเกิดเกินแล้วก็กลับบ้านนะครับสรุปเลยก็คือกูมาฟรีนะครับแต่เหมือนโชคชะตายังเข้าข้างเราอยู่นะครับจู่ๆทางพนักงาน ihavecpu เนี่ยเขาก็โทรมาบอกว่าเสร็จเลยครับลูกค้าเข้ามาเอาได้เลยครับผมพวกเราก็แบบแน่ หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
จะรออะไรอยู่ล่ะ
ขอบคุณมากครับ
กูได้สถานที่ซื้อแล้วกูได้สถานที่ซื้อคอมแล้วขอบคุณที่มากเลย
ได้คอมไวดีเนาะ สงสัยต้องรูปคมมาสักหน่อย
ติดไม่ได้ว่ะติดคอม
เออติดคอม ไม่ถ้าอย่างนั้นย้ายมาไว้ตรงกลางไหม
เออต้องย้ายไว้ตรงกลาง
ไม่ใช่ว่าแตกไปแล้วนะ
กล่องเฉยๆใจเย็นเดี๋ยวโฟมแตก
บับเบิ้ลมันน่าจะมีเยอะอยู่นะ
โอเคนะนี่ผมซื้อที่ไม่แม่ไอ้ที่เดียวของแถมหมดเลย
ได้
โอเค
ผมเชื่อว่าใครหลายคนตอนนี้นะครับน่าจะอยากรู้แล้วว่าสเปคของ CEO ที่เขาได้สั่งไปกับ ihavecpu เนี่ยมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับผม CPU เนี่ยก็จะเป็นทางด้านของ i5 Gen 12 400F นะครับผม เมนบอร์ดเนี่ยก็จะเป็น EX B660M นะครับผมการ์ดจอก็จะเป็น RTX 3070 Ti RAM 16 GB 3,200 บัตนะครับผม M.2 นะครับผม500 GB นะครับส่วน Power Supply ก็จะเป็น 800 วัตต์ 80 plus bronze นะครับผม Hard Disk ที่เพิ่มไปด้วยนะครับก็คือ2เทรานะครับแล้วก็ชุดน้ำอีก 2 ตอนครับผมตามจริงเนี่ยจะมี UPS ด้วยนะครับผมหมดละแค่นี้แหละแม่งหมดเป็นครึ่งแสนนี่
นุ้ยไม่คิดจะพูดอะไรหน่อยอะนุ้ย
CPU
I have พวกมึงมากันทำไมนี่
แค่นี้ก็ได้เลย
เขาจะมาไล่ที่เราเอาละครับสวัสดีทุกผู้ชมนะครับผมอยู่กับผมบีนะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของ Banpratou นะครับวันนี้นะครับอยู่กับเหล่าบรรดานุ้ยนะครับแล้วก็ผมแล้วก็ระดับหัวหน้าเรา CEO นะครับซึ่งตอนนี้มันก็แอบอยู่มุมซ้ายมือของผมนะก็วันนี้เรามาบุกฐานของ ihavecpu นะครับเพราะว่าเราก็สั่งคอมไปแล้วนะครับ
สั่ง
ไม่หมายถึงรอบที่แล้วกูสั่งไงแล้วรอบที่แล้วก็หมายถึงเราไปรอบแรกกูสั่งรอบ2ไอ CEO แล้วก็สั่งรอบนี้มึงก็เป็นคนสั่งไงรอบนี้เราก็มาบุกฐานที่ ihavecpu เหมือนเดิมนะก็เอารถมาจอดไว้ที่หน้าบ้านเขาเลยนะตะกี้ก็มีป้าเข้ามาเขาบอกว่าอะไรนะเขาบอกว่า ให้ไปจอดข้างในเลยครับรับคอมได้เลยนะคะลูก
เราบอกว่าเอาไปว่ามันร้อน
มันร้อน
เขาออกมาแล้ว
ก็ออกมาแล้ว
ที่ผ่านแล้วตอนแรกตั้งใจว่าคือเราจะกินข้าวกันก่อนแล้วก็ค่อยไปรับคอมนะครับแต่เหมือนกับว่าทาง พนักงานไอ้เขา ทาง
เขาขี่จักรยานมาแล้ว
คงไม่ใช่พี่เปาใช่ไหม ไม่ใช่ใช่ไหมไม่ใช่ใช่ไหมโอเคโอเคบอกได้คำเดียวก็คือพวกพนักงานนะฮะเขาก็ กำลัง <laughs> กระตือร้นเรื่องคอมมากเลยนะเราก็ตั้งใจว่าจะไม่กินข้าวแล้วเดี๋ยวไปรับคอมเลยดีกว่านะนุ้ยนะโอเคนะรับคอมเลยพาไอ้เหี้ย <laughs> รับคอม let's go เอาละครับสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมอยู่กับบี Banpratou อีกแล้วนะครับก็หลังจากที่เรารับคอมจากihavecpu มาก็ ตอนแรกกะว่าจะกินตรงไหนนะตรงถิ่นหน้าบ้านเขาเลยนะแต่เหมือนกับว่าความเกรงใจนะเราก็เลยต้องมาหาที่กินกลางป่ากลางเขาอะไรเงี้ยนะก็สรุปดูแต่ละคนครับ <laughs> เจ้าของคอม <laughs> โอเคก็เดี๋ยวผมเองก็ขอเวลากินข้าวก่อนนี่โอ้คอมใหม่เนอะแต่ว่ายังไม่เห็นนะเดี๋ยวแกะไปดูที่บ้านแล้วกันนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตกินข้าวก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวน่าจะไปโผล่ทีก็คือตอน
กูโคตร happy เลยเนี่ย
อะไรนะ
กู happy เลย
happy เลย happy กูในโคตร hap best <laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ตอนที่ไปถึงบ้านนุ้ยแล้วกันนะไปประกอบความบ้านนุ้ยอันนั้นน่าจะดูดีกว่าแล้วกันโอเคบ๊ายบายครับผม
ขณะที่นุ้ยได้คอมมาเรียบร้อยแล้วแต่ต้องกลับมาทำงานก่อนถึงจะ ประกอบคอมได้ ช่วงนี้มันช่างทรมานซะจริง
แอคหน่อยนุ้ยยิ้มหน่อย
เก็บบรรยากาศมึงทำงานเหรอ มึงต้องไปซื้อตรงนี้ไป
แบบเลยน้องที่เป็นตากล้องมาดูช่วยถือมาเอาที่ช่วยถือได้
ได้กูถือให้
อ้าวก็สบายกูดิ
ได้
อุ้ยนุ้ยกระแทกแล้ว ไม่ค่อยรู้เราทำอะไร
โอ้ไอ มันวางได้อยู่นะแต่เก้าอี้ มันวางไม่พอ
ไม่คิดจะมีใครช่วยก็เลย
เจ้าของ
ของไอ้นุ้ยเว้ย
เจ้าของทำเองไม่ผิดก็รับจบคนเดียวเลยไม่นุ้ย
ใช่ ใจเย็นนุ้ยอย่าแทงเข้าไป กูช่วยนิดนึง
โอ้สบายเลยอ่ะ ตำแหน่งสูงสบาย
เฮ้ยกระจกที่นี่
ตื้อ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 
ใช่ใช่ใช่
ตื้อตื้อตื้อ อะไรรองเท้าหัวให้กูใส่
ก็เหี้ยอะไรอีเนี่ย
ชาตินี้ขอจับสักทีนึงโอ้ยโอ้ย
อยากได้สิ
อยากเห็นตอนเปิดเครื่องเลยมันจะเป็นยังไงมันต้องระเบิดดังมันต้องเท่มากแน่ๆเลย
ทำความสะอาดกันไหมนุ้ยห้อง
เนี่ยเขาสะอาดสุดแล้ว
น้องยกเลย
นุ้ยนุ้ยวางเลยนุ้ย เฮียอะไรติดมาวะนะ
เฮ้ยมันก็ได้อยู่
ได้ไง
อะไรเขียวๆอ่ะ
ซิลิโคนเหรอ
ไม่ใช่ของน้องมึง
อ้าว โถ
อีกด้านนุ้ยนุ้ยต้องกลับอีกด้านหนึ่งเพื่อความเท่นะนุ้ย ดีๆนะนุ้ย
โอ้โหโคตรกลัวเลยอ่ะ เชี่ย
เถิบเข้าไปอีกเถิบ
very good ฮะโอ้ย
ไม่ใช่เถิบเข้าไปนุ้ย
โคตรกลัวเลยเหี้ย ปาดวารียัดแวะ
โอ้โหกลัวมากเลยนุ้ย
ตีก็ไปโดนคอมหน้าจอแตกตอนนี้กูกลัวอย่างหนึ่งละ
ทำไมคืออะไร
กรรไกรทิ่มหน้ากู อะไรอ่ะ
ขาตั้งจอ
รอ
เฮ้ย ไม่เคยพบเคยเห็น
เชี่ยเนี่ย
อะแดปเตอร์
แอปเปิล
รู้ได้ไง
อยากรู้ปะล่ะ
ต้องเลย
เออ
อันนี้แหละ จานข้าว
ใช่ อร่อยมาก
โอ้ขยะเต็มเตียงเลยจากเข้ามาดูสะอาดตอนนี้มีแต่ขยะเต็มไปหมด อันนั้นอะไรนะที่มึงถืออยู่นะ
หาพ่อมดิ
เอาเฮียนี่
สายแหละ
สายอะไร
HDMI หรือเปล่า
นึกว่าจะตอบว่าสายพ่อมึง
หยิบจอขึ้นมาเว้ยนุ้ย
เอาว่ะดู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 โอ้โหยัดแม่
โอ้โหไอ้เชียนุ้ย
อะไร
ใครสอนมึงยกอย่างนี้ ยกข้างๆดิว่า อย่าไปจับตรงหน้าจอเดี๋ยวมันแตก
ดมดม
โอ้ยเข้าไป
ไหนอยากเห็นอ่ะ
อยากรู้ไปหมดนะ
อยากรู้ดิ
เข้าล็อกสิวะ
เดี๋ยวดิ คนโง่อ่ะไม่ใช่พวกลิงน่ะ
เนี่ย
จะเสียบ
ไม่ใช่แล้ว
ได้ไหมเนี่ยวันนี้
นี่ไง พังไอ้นุ้ย
และนี่คือจอ ใหม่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 ซื้อมาจากไหนนะ
ไอ้จะอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโป๊ะโป๊ะโป๊ะ
นั่นแหละที่กูกลัว
ไม่ขาตั้งกูอะ
นั่นแหละที่กูกลัว
ขาตั้งกูพับ
ไม่รู้จับจอไว้กูกลัวมากเลย กระจกมึงก็ดม
ของมัน
สรุปแกะออกเหรอ
เอามึงเอาไว้ฝั่งไหนฝั่งนี้ใช่ไหม
ฝั่งซ้ายดิพูดเลยฝั่งนี้น้อยฝั่งซ้ายดิมึงจับมือขวาเหรอ
เออกูขวากูตัดขวา
อะไร กูก็มือขวาเหมือนกัน
พูดทำไม
กูทำไม
หูฟังก็อะไรเงี้ย
เดี๋ยว อุ้ยออกแล้วเอาแล้วพังแล้วไอ้น้อง
อ่ะ
เอาแล้วไม่เสียปลั๊กเหรอ
ปักที่เท้ามือเจปักที่เท้ามือ
ไม่เสียปลั๊กเหรอ
เอาแล้วนะนุ้ย
เอาเลย
เอานะระเบิดตุมตามมานะนี่รออะไรวะ รออะไร
มึงปิดกระจกแล้วแต่มึงยังไม่กดเข้า
เอารอ power supply เหรอ
มันเปิดไปแล้วนี่
เอาเปิดแล้วก็นุ้ยเชิญเลยครับนุ้ยเชิญเลยครับเชิญเลยครับถึงขั้นตอนสุดท้ายของเราแล้วไอ้น้อง โอ้บอกตรงว่าคอมมึงแม่งโคตรเท่เลยว่ะแม่งขายความเท่เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว เออเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ใครคนเปิดวิธีอ่ะ
มึงไงนุ้ย
ตื้อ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  เอาว่ะ เอา
บอกแล้วมึงยังไม่เปิดเขาสบายเหี้ย
power supply ยังไม่เปิดเลยน้องตื้อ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 อุ้ยโอ้โห แสงฟ้าเขียวชมพูม่วง
ไม่เปิดจออยู่อ่ะ
เปิดจอเปิดไง
เปิดไงวะ
เอาเปิดไงอ่ะ
เปิดข้างหลังไง
เอาแล้วติดแล้วอุ้ย
กด
จู่ๆ มีตูด
ไปทีนึง เออ
เอาไม่เห็นหน้าจอเลยอ่ะ
นี่ไง
โอ้โอ้โอ้ไอ้น้องขอเก็บภาพหน่อยนะฮะ ซื้อจากไหนนะเนี่ย
I have CPU
เอาตะลึงแค่นี้เหรอ มึงตะลึงแค่นี้เองเนี่ยนะ
ว้าว
ว้าวสุดยอดไปเลยซื้อจากไหนนะซื้อจากไหนนะนี่นะ
ครับ I have CPU
I have you มึงตะลึงแค่นี้อย่างเดียวเยี่ยจอเฉยๆมากเลย
เอ้าว้าวนี่ไม่ครับ
ต้องอย่างงั้นเนี่ยมันแบบยิ่งใหญ่อลังการหน่อยน้องครับก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปในไอ้นุ้ยพูดนุ้ยพูดเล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 ย
มึงพูดอะไรอ่ะ
พูดเลยก็ได้ตัดจบคลิปพูดเหมือนของกูก็ได้
ความรู้สึกแรกที่ได้คอมมาครับ
ความรู้สึกแรกที่ได้คอมมา
ก็ความรู้สึกแรกก็ดีใจ happy happy หน่อยครับ ดีเลยไม่หลับเลยอ่ะช่วงนี้
เสียเท่าไหร่นะ
3 3.5
ซื้อจากไหนนะ
I have CPU
โอเคก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับผมสเปคเดี๋ยวบอกไว้เดี๋ยวค่อยบอกแล้วกันนะหรืออาจจะไม่บอกก็ได้นะครับโอเคสำหรับวันนี้เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าพวกเรา3คนบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ สวย
อยากรู้แล้วใช่ไหม CPU นะครับผมก็จะเป็น i5 72400F นะครับผม เมนบอร์ดก็จะเป็น H610M นะครับ RTX 3060 Ti 8 GB RAM 16 GB DDR4 3200 บัต M.2 250 GB ครับ Power Supply นะครับก็จะเป็น 650 วัตต์ 80 plus watt นะครับ แล้วก็จะมีเพิ่มฮาร์ดดิสก์เข้าไป2เทรานะครับผม
ดีนะ อันนี้ไม่ถึงครึ่งแสน ประมาณ30,000กว่า
เมื่อกี้จะพูดอะไรหน่อยอ่ะ
ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมผมถึงมาอยู่ในรถตอนนี้นะครับแทนที่ควรจะจบคลิปแล้วแต่ก็ยังมีอุปสรรคให้เรามานะครับเพราะว่าเนื่องจากนุ้ยนะครับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีคอมแต่ว่า
ไม่มีสายแลน
ใช่เราก็เลยต้องแบบว่า นานๆก็ทำเพื่อนนุ้ยสักทีหนึ่งนะแบบว่าออกมาซื้อสายแลนให้มาสักนิดหนึ่งนะ
นานๆทีจะได้เห็นเพื่อนนุ้ยดีใจก็เอาให้มันดีใจสุดๆไปเลย
คุณนุ้ยมันทำอะไรอยู่ เล่นเกม แอบเล่นเกมมาวะดูดิ เฮียได้ของใหม่แล้วไม่ช่วยงานพ่อแม่เออ โอ้โหไอ้เฮียนี่ไม่ไปช่วยงานพ่อแม่ไอ้เด็กอกตัญญู
กูปั่นหนองเล็กไอ้เหี้ย
นะกูไปซื้อสายแลนมาให้แล้วอ่ะนี่ก็คือสายแลนที่เราได้ไปซื้อมานะครับทุกคนนะต่อยาวยาวนี่ครับ CEO เราก็กำลังทำอยู่เลยนะครับเนี่ย กำลังพยายามทำทุกอย่างวิถีทางให้แบบว่ามันโผล่อีกเพดานหนึ่งช่วยกันครับสามเรานี่ครับสายแลนก็ต่อไปบนเพดานแบบนี้นะครับแล้วก็ไปโผล่ทะลุห้องไอ้เฮียนุ้ยนะครับ นี่ฝ้าโยนโยนโยนมาปุ๊บนี่ครับสายแลนตึ๊ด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 มาเข้า CPU เฮียนุ้ยนะครับทีนี้ก็จะไม่มีคำว่าไอ้นุ้ย driver แล้ววันนะ ใช่ไหม
อะไร
<laughs> ทีนี้ก็จะไม่มีนุ้ย driver แล้วใช่ไหม
ไม่มีหรอกนุ้ย driver
แล้วมีแต่นุ้ยอะไร
นุ้ยมูราซามิ
นุ้ยมูราซามิ <laughs> ไอไปกอกน้ำ
เบิกสามมากดแล้วกด yes ใช่ไหม yes ไปทีก็ตื้อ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 นุ้ยมีเน็ตแล้วนุ้ยโอ้ไอ้น้อง I have CPU ซื้อจากไหนนะร้านนี้นะ เข้า YouTube สิ อย่างเร็วพิมพ์ชื่อช่องตัวเองแป๊บนึง Banpratou เจอป่าวะ BAN B บานBanpratou PRATOU Banpratou Banpratou พิมพ์ชื่อช่องเก่าแม่งเลย BB คีย์บอร์ดพิมพ์ยากแต่ว่าไอ้สัตว์ PP14 มากพอไหมอุ้ย Banpratou อุ้ยโอ้โอ้อย่าลืมติดตามช่องผมด้วยนะครับผมบ๊ายบายเจอกัน โอ้โห
อย่างน้อยก็ช่วยได้อย่าง
ทำไมเน็ตนุ้ยมันแรงวะ26 เมกเลยอะ
นุ้ยไม่ได้เบอร์นะครับ
โอ้ยเหี้ยกูยังมีแค่12 เมกอยู่เลยอ่ะ กูตายกูตายนี่คือ
คอมของไอ้เฮียนุ้ยนะรู้สึกดีมากเลยนะ ความเร็วเน็ตนี่แม่งล่อไปเกือบ 26 เมกเลยนะทุกคนนะโคตรแรงเลยแม่งทำไมเน็ตทูมันแรงเทียบเน็ตกูเนี่ยวิ่งก็10 เมก
โอ้โห
ตอนนี้จบจริงแล้ว ขอบคุณคนที่รับชมนะครับผมสำหรับวันนี้พวกเราสามคนขอลาไปก่อน บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ